เอาไทโส้สิครับ
ดูดีพี่บ่าวเรามาเจอต้นอะไรล่าสุด
เดี๋ยววันนี้ครับ อืม กระโดนเนาะกระโดน
ต้นกระโดน
โอ้โหกระโดน เอฟ ซี ดู
ยอดอ่อนเลยเนาะ
อ่อนเลยแหละ
นี่
เดี๋ยวเราเก็บไปเอากินเมี่ยงเนาะ
ดูสิ
กินเมี่ยงห่อเนาะ มีห่อได้ไหม
เมี่ยงหอบ่
เออมีห่อดิ
นี่นะสิ
ไปเอาพวก ตะไคร้พวก ปลาร้าผงชูรส
ผักกระโดนนี่มันมีหลายสายพันธุ์นะ
อืม
อันนี้มันเป็นสายพันธุ์บ้านนะนี่ดูจากทรงแล้วนี่
ใส่ ตะโคกเหรอ นี่
อันอันอีกตัวหนึ่งจะเป็นใบสีแดงๆอ่ะนะ
เหรอโดดน้ำ
อันนั้นอันนั้นมันจะฝาด
โดดน้ำนี่
อืม
ครับโอ้ยดู
ตัวนี้
ดู
โอ้โห
อืม
ถ้าเป็นในกรุงเทพเขาขายได้พี่บ่าว
เหรอจริงเหรอ
เออผมผมเคยเห็นเขาเอาผักกระโดนมาขายกำละสิบบาทสิบบาท
เหรอ เหรอ ดูดินี่นี่กลางป่าเยอะนะเยอะมีมีหลาย เยอะแยะเอา
นี่แสดงว่าเราถ้าเกิดเราหาดีๆไปขายอยู่กรุงเทพได้แล้วนี่
โอ้ไม่ไม่แล้วเอา
พอกินเนาะ
เออนี่ครับผม
ไม่ถึงขั้นวางขายเนาะ
ดูดูยอดครับยอดสวยครับผม
มีแต่อันสวยๆเนาะนี่พี่บ่าวเยอะเลยนี่
อ่า อืม เรากินสิปนใส่อะไรก็ได้ครับปนปลาพวก
นี่ กินใส่ป่นปลานี่
เดี๋ยวนี้เราเอาไปไปห่อห่อเมี่ยงมานี่
อุ้ยนี่พี่บ่าว
อืม
ใส่ป่นปลาเอาซะหน่อยนี่
อืมเอาก็จะนี่
เอานี่นี่ใบอ่อนนี่
เยอะเลยเต็มข้างหลัง
ใบอ่อนนี่เอาซะหน่อยนี่
อืม
ป่นปลาเดี๋ยวหาอะไรป่นกิน
เออ
โอ้นี่นะใบอ่อนเยอะเลยนะเอฟ
อืม
ซี
เยอะ เดี๋ยวห่อเมี่ยงวันนี้ห่อเมี่ยง มีมีคำมีคำ
ป่นปลาเนาะ
นี่เอา ดอกโดนหอมเมี่ยงคำ เอฟ ซี ดูครับยอดโอ้ดอกสวยๆเลย
ไหนนะผมถือให้เอาคุณคุณเอาเลย
ดู ดูดูดู ดูยอดโอ้
โอ้ย
กินใส่ปนปลาเนาะ
ป่นปลานี่เจ๋วเลย
เออเจียวเลยนี่
อือหือป่นปลาปลาดุกเนาะ
พูดพูดเลยหิวข้าวเลย เออหิวข้าวแล้ว
ปลาดุกปลาช่อนอุ้ยสุดเลยนี่
นี่ครับผมยอดอ่อนนะครับเด็ดหักสบายเลยเนี่ย
อือหือ
เดี๋ยวนี้กินเมี่ยงให้ดู
โอ้โห
เมี่ยงตะไคร้ใส่ปลาใส่
อันนี้กำนี้ยี่สิบบาทถ้าเป็นในกรุงเทพยี่สิบ
เดี๋ยว เหรอจริงเหรอ
กำใหญ่
นี่เหรอ
อ่ากำกำเล็กกว่านี้สิบบาทนะผมเคยเห็นนะ
โอ้ โอ้อันนี้เป็น
แต่ว่าในกรุงเทพถ้าเห็นนี่คือแย่งกันซื้อเพราะมันไม่มันไม่ค่อยมี
จากเราชิม เราชิมก่อน มันฝาดแรงเบาหรือเปล่า
อ่าชิมดูดิ ผักธรรมชาติ เอฟ ซี ไม่ได้ปลอดสารอะไรเลยฮะไม่ฝาดเท่าไหร่บ่
อืมอืม ไม่สวย
ฮะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะผมลองชิมดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่สวยเหรออยู่ อืม อ่า อะไรนะอะไรอยู่
อืม
กิน
อร่อยอยู่
กินกับข้าวอะไรมันก็ได้เลยเนี่ย
ใช่มาอร่อยอยู่
กินเองมันก็โอเคเลย
อืมอร่อยอร่อย
กินเดียวมันก็ฝาดเลยเนาะ กินกับเจียวกับป่นปลากับข้าวก็อร่อยอ่ะ
แต่ว่ารสชาติมันดีอยู่
อืมดีอยู่
ดีกว่าไอ้ใบต้นต้นใหญ่ๆอ่ะต้นใหญ่ๆใบมันจะ
อ่ะ อืม
ออกแดงๆเนาะ
อืม อืม
เออ โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะสิเดี๋ยวเราจะย้ายป่าก่อนนะ
อืม เดี๋ยวย้ายฟัง เอฟ ซี นะ
ป่านี้มันไม่ค่อยได้นะพี่น้อง
อืม นี่ได้ผักกระโดนมา เอฟ ซี นี่
เอาผักกระโดนเป็นรางวัลปลอบใจ
อืม อืม
<laughs> เต็มป่าไปหมดเลยผักกระโดน
อืมเยอะเนาะ
เยอะมากเลย
อืม ไปครับ นี่เราได้
ก็รอคุณอะไรจากคนเท่าต้องดีนะ เอฟ ซี
ไปคลิปหน้าเจอกันไหมครับรอรอสวัสดีครับ